น้องเอ่อน้องเก๋นะคะบอกว่าใช่ค่ะพี่นี้ตั้งแต่จี้ไฟฟ้ามานะคะต้องปรับการทานอาหารถูกต้องนะครับนะคะต้องปรับเป็นอย่างยิ่งเลยอาหารหลักคือพื้นฐานนะคะพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีค่ะในความเห็นนี้เนี่ยถ้าเราป่วยแล้วนะคะเรายังมีเงื่อนไขเนาะเรายังทำตัวแบบเดิมค่ะอะไรบ้างทำตัวแบบเดิมเรายังคงกินตามใจตัวเองค่ะไม่กินอาหารสุขภาพยังคงกินรสจัดเหมือนเดิมนะคะโรค ก็จะมีเงื่อนไขกับเราเช่นกันนี่คิดแบบนี้ค่ะและนี้ลงมือทำจริงนะคะนี้เปลี่ยนพฤติกรรมการกินของนี้เอง และนี้รอดมาได้ค่ะจากวิกฤตที่นี้เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบเรื้อรังนะคะโดยที่นี้ไม่ได้กินยาค่ะนี้ไม่ได้จี้ไฟฟ้าหัวใจแต่นี้ปรับอาหารหลักและทานสารอาหารเสริมที่ช่วยหัวใจได้จริงๆและนี้ปรับพฤติกรรมค่ะ ถ้าเราไม่จริงจังกับสุขภาพเราอะค่ะสุขภาพเราก็ไม่เล่นด้วยกับเราเหมือนกันนะคะอันนี้อยากฝากทุกคนไว้เลยว่าถ้าวันนี้เราเป็นโรคแล้วค่ะเราต้องลดความมีเงื่อนไขของเราให้ลดลงแล้วโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันจะทุเลาลงมันจะอาการดีขึ้นนะคะอาหารหลักเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราค่ะมีการฟื้นฟูขึ้นมาจากนั้นแล้วคุณใช้สารอาหารที่มันเหมาะสมกับโรคที่คุณเป็นเนี่ยเสริมเข้าไปค่ะถ้าคนยังเป็นน้อยๆอาจจะยังไม่ต้องใช้แต่ถ้าใครเป็นเยอะแล้วค่ะนี้บอกเลยว่าอาหารหลักที่คุณทานมันได้สารอาหารไม่เพียงพอหรอกนะคะได้สารอาหารไม่เพียงพอเรื่องทอรีนอันนี้ งานวิจัยนี้เพิ่งจะ ตีพิมพ์เมื่อเดือนมิถุนายนที่เพิ่งผ่านมานี้เองว่าทอรีนนะคะเป็นเขา มั่นใจแล้วค่ะว่าเป็นสารตัวหนึ่งเลยนะคะที่จะช่วยชะลอวัยชะลอเสื่อมของร่างกายได้และมีทอรีนมีอยู่ใน HRT ค่ะทุกคนถ้าท่านไหนนะคะตอนนี้ทาน HRT อยู่บอกเลยว่าข่าวดีบอกเลยว่าดีใจได้เลยนะคะและ HRT ของนี้เนี่ยนะคะผลิตมาแล้วเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด ปีเลยค่ะมีจำหน่ายในเมืองไทยมาแล้วเนี่ยมากกว่า สิบห้า ปีนะคะโหแสดงว่าเขาล้ำมากๆเลยในการที่เอาทอรีนมาช่วยหัวใจถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ